สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำเมนูง่ายๆสไตล์น้าแจงอีกแล้วค่ะ คราวนี้เป็น Cream cheese blueberry muffin ใช่แล้วค่ะ ทั้งครีมชีสทั้งบลูเบอรี่กันเลยทีเดียว รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยนะคะ เริ่มด้วยการใช้ครีมชีสที่อุณหภูมิห้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม คือเราต้องเอาครีมชีสออกมาเตรียมไว้ก่อนนะคะ ผสมกับไข่ไก่ที่อุณหภูมิห้องอีกสองฟอง ขอเป็นไข่ไก่ฟองใหญ่หน่อยนะคะ จากนั้นก็ทำการผสมจนกว่าจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ยิ่งวัตถุดิบของเรามีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงอุณหภูมิห้องมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งผสมให้เข้ากันได้ง่ายมากขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะเสียเวลาในการผสมเล็กน้อย เมื่อครีมชีสกับไข่ไก่ของเราเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่เนยละลาย ห้าสิบ กรัมลงไปค่ะ ตามด้วย vanilla extract อีกสักสองช้อนชานะคะ แล้วผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ สำหรับผู้ที่มักจะ inbox เข้ามาถามว่าใช้ครีมชีสตัวไหนใช้เนยยี่ห้ออะไร ก็ตามนี้นะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเป็นอย่างดีแล้ว ใส่แป้งอัลมอนด์หนึ่งถ้วยตวง กับแป้งมะพร้าวอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงลงไปค่ะ ตามด้วยสารให้ความหวาน Erythritol บดละเอียดอีกครึ่งถ้วยตวง เพิ่มหรือลดได้นะคะ ผงฟูอีกสักหนึ่งช้อนชาพูนๆ แล้วก็ดอกเกลืออีกเล็กน้อยค่ะ แล้วทำการผสมให้เข้ากันเป็นอย่างดีอีกครั้งนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีแป้งมะพร้าวหรืออาจจะไม่ชอบ สามารถใส่เป็นแป้งอัลมอนด์ทั้งหมด คือหนึ่งกับอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปใส่พิมพ์นะคะ อาจจะใส่ลงไปแค่ครึ่งเดียวก่อน แล้วใส่บลูเบอรี่สดลงไปไว้ตรงกลางสักหน่อย จากนั้นจึงค่อยใส่เพิ่มให้เต็ม จากนั้นก็ตกแต่งเพิ่มเติมตามความพอใจได้เลยนะคะ น้าแจงแต่งด้วยบลูเบอรี่สด แล้วก็ top ด้วยครีมชีสลูกเต๋าอีกสักชิ้นหนึ่งค่ะ ใครมีไอเดียสร้างสรรค์ยังไง ทำได้เต็มที่นะคะ นำเข้าอบใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาที หรือก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้าน Cream cheese blueberry มัฟฟินของเราเสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม ทุกวิวเลยนะคะ ถ้าเห็นว่าวิดีโอนี้ พอจะเป็นประโยชน์อยู่บ้างกับชาวคีโต ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอยากขอกำลังใจ สนับสนุนน้าแจงง่ายๆ ด้วยการไม่ skip ad นะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ